อ่าดีนะครับ ดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ultimate Cat Gaming นะครับ ก็จะมารีวิวกับเกม Monster Hunter เหมือนเดิมนะครับ ก็ กด สตาร์ทเข้าไปเลยครับ วันนี้ก็จะมาสอน ก็จะมาล่า Monster Boss กันให้ดูนะครับ เริ่มจากตัว basic basic กันเก่งขึ้นเรื่อยๆเลย อ่าครับ อันนี้ผมใช้ตัวเก่านะครับ ไม่ได้ใช้ตัวที่สร้างใหม่ อ่านะครับ เออเราก็ มารับ quest กันเลยครับ ไม่ใช่ โอเค อันนี้แล้วกัน เรามาจะ เราจะมาทำ quest จัดการดอจากกี้นะครับ อ่ะ สตาร์ทไปเลย <laughs> มึงไม่รอดกูแน่ อ่า ผมก็มีลูกน้องด้วยนะครับ มาตอนแรกให้เราไปกล่องสีฟ้านะครับ เก็บแผนที่มา เออ ที่รับดาบมันต้อง อันนี้ อย่าเพิ่มเลือด แล้วก็อันนี้ โอเค เรียบร้อย ตอนแรกให้เรากินเนื้อกันนะครับ เพื่อเพิ่มแรง เอาไว้ใช้สำหรับวิ่ง โอเค บุกเลย เราเราก็ไม่ต้องสนใจลูกน้องมันนะครับ พวกกระจอกอย่าไปสน <laughs> ตรงนี้ก็อย่าสนนะครับ บอสมันอยู่นี่ ให้เราเข้าไปถึงในตัว รังของมันเลย มันก็อาจจะช้าอย่างที่เห็นนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวหัวหน้านะครับ ถ้าเราปาระเบิดไปทั้งที่รู้ว่ามันว่าว แล้วก็ ปาระเบิดติดตามเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องให้มัน พูดอะไรมากครับ อันนี้ผมใช้ดาบซามูไรนะครับ ก็คนก็คงรู้จักกันแหละ อืม ตีกูไม่โดนหรอกไอ้กา นี่ไงมึงเจอจิ้มของกูหน่อย ปึ๊บ โอเค เกตท่ากันแล้ว ก็ให้เราจัดท่าเลยนะครับ เออ ไม่เตะว่าพวกนี้แป๊บเดียวแม่งก็โกรธแล้วนะครับ กระจอกโคตรเลย <laughs> เออแล้วก็ฟันไป <laughs> กระจอกว่าแสบ เออเออ ว้าว ไม่สนว่าผมจะตายครับยังไงผมก็ไม่ตายแล้ว ผมไม่กระจอกกับไอ้พวกแบบนี้หรอก จะฆ่าให้ได้ เร็วๆแล้วกันนะครับ quest ต่อไปก็จะเป็น quest จับไอ้นี่กันนะครับ คลิปต่อไป แล้วฟันไปฆ่าไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ยว้าว นี่แน่ จอกไว้สัตว์ เอ้าเหี้ย โหขอโทษทีนะครับ ออกแผนที่มา มึงเงียบไปก่อนเลย รู้ไหมเสียกูเสียเวลากับมึงนะเนี่ย มามามานี่มานี่มานี่ เออให้เราเล่นทำให้ตายใส่มัน เป็นไงลูกน้อง ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะฟันไม่โดน ไม่โดนมันก็ต้องโดนลูกน้องนะครับ ตายแล้วครับ ง่ายง่ายเนาะ สัตว์เลี้ยงเราสามารถใส่ธาตุได้ด้วยนะครับ ก็เสร็จไปหนึ่ง quest นะครับ เราก็จะมาแล่เนื้อกันอย่างสุขสันต์ต่อไปจะเป็น quest จับนะครับ quest จับก็คงต้องพนามือมันหน่อย เดี๋ยวผมฆ่ามันตายขึ้นมาชิบหายเลย <laughs> โอ้น้องมึงเสือกทำเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย อ่ะได้ เก็บแม่งให้หมด อย่าให้แม่งเหลือ อย่านะมึง ไอ้เหี้ย กูฆ่าลูกน้องมึงด้วยกันแล้วกัน นี่แน่ มึงอยากโดนด้วยอีกคนใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่ ดาบซามูไรถือว่าเป็นดาบที่โจมตีวงกว้างมากครับ การโจมตีจะน้อยกว่าดาบใหญ่ นิดนึง แต่ความไวไวกว่า ถือว่าคุ้มครับ โอ้ได้ไอรอน เราก็มาขุดแร่กันอย่างสบายใจเฉิบ quest เคลียร์ <laughs> ก็ขอจบคลิปที่สองแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน part ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย